งานปาร์ตี้อัปเดตที่เล่นใหญ่ที่สุดกับของแอดมินอันใหม่นั่นก็คือขลุ่ยแอดมินนั่นเอง อันเบลเลอร์เลย โดยขลุ่ยแอดมินอันนี้สามารถจับสัตว์ได้ทุกตัว โดยที่ไม่ต้องให้อาหาร ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้น เรายังสามารถนำฝูงช้างของเราไปสู้กับวัดลัทธิยักษ์ที่โหดจนเตะเรากระเด็นหมุนเป็นลูกข่างออกนอกโลกกันเลยทีเดียว หากพร้อมแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามคนละหนึ่งทีด้วยนะครับ แล้วเราไปรับชมบรรยากาศงานปาร์ตี้อัปเดตกันเลย Let's go เดินเข้ามาในเกมนะครับ บรรยากาศก็ดูคึกคื้นเหมือนเดิมครับ ตามงานปาร์ตี้อัปเดตทั่วไป โดยแอดมินเขาก็จะใส่คลาสให้เราเป็นคลาสแวมไพร์นะครับ อีกแล้ว คลาสแวมไพร์อีกแล้ว พยายามโปรโมทเหลือเกิน ฉันกำลังจะส่งเสบียงไปเพิ่มเติม อ้าวแล้วทุกคนแล้วนี่ผมโดนแกล้งอ่ะเขาเอาโต๊ะมาวางทับบนหัวผมอ่ะ ผมก็อยากไปไหนไม่ได้เลยเดี๋ยวผมออกเข้าใหม่ก่อน โอเคเราก็กลับกันมาแล้วนะครับ ก็โหเสียดายไฟฉายแอดมินนะครับเมื่อกี้ โดนแกล้งเฉยเลยอยู่ๆก็โดนแกล้ง ไม่รู้เขาตั้งใจหรือเปล่าแต่ผมออกขยับไปไหนไม่ได้ไง อุ๊ยโอเค มีขลุ่ยมา ลองใช้มันดูสิ โอ้ให้ลองใช้ขลุ่ยอันเบลเลอร์เนี่ยเหรอ เดี๋ยวผมลองไปจับกระต่ายดู อุ๊ยทุกคนดูดิ เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องใช้อาหารเลยอะไม่ต้องใช้แครอทเลย คือกดปุ๊บเราก็ติดเลยอะโอ้โหอันนี้มันโคตรเจ๋งเลยว่ะ เอาอย่างเรื่องอะ <laughs> ก็อยากได้มาเล่นอย่างเลยอันเนี้ยผมได้เล่นใน map ปกตินะสุดยอดเลย แต่มันไม่สามารถเลี้ยงกวางได้ขอโทษนะพวก ผมไม่เชื่อ เดี๋ยวผมลองดูก่อนแล้วกัน อันใหญ่เริ่มขนาดนี้ เออเออมันไม่ได้จริงด้วยว่ะ <laughs> โอ้ถ้าเลี้ยงกวางได้คงเจ๋งน่าดูอะ มันจะต้องมีอัปเดตสักรอบแหละที่แอดมินมันให้เลี้ยงกวางได้ ผมเชื่ออย่างนั้นนะ คิดว่า อันนี้เขามาจับกระต่ายเนาะ เออ มาลองใช้คุยกัน มันเจ๋งดีนะอันเนี้ยพี่ชอบนะ คือชอบเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วด้วยอะ ปกติก็ชอบเป็น beast tamer อยู่แล้วด้วย อันนี้คือแบบแจ๋วเลย อ๋อ พูดผิดพูดผิด <laughs> beast master beast master ทุกคนต้องการอะไรอีกอย่างนั้นเหรอ โอเค เราก็มาตัด โอเค มีไม้ละ โอเค แอดมินส่งไม้มาละ ไม้เบลเลอร์เลย แล้วก็มีตะปูยักษ์ด้วย ผมนึกว่าแอดมินจะไม่ส่งมาซะแล้ว เมื่อกี้ผมรีไปรอบหนึ่งไง ในสัปดาห์นี้จะมีคลาสใหม่อยู่สองคลาส เฮ้ยสองคลาสเลยเหรอรอบเนี้ย คือดีเหมือนกันนะ แต่ผมก็เห็นเงาของมันแล้วแหละ แต่ผมยังไม่รู้นะว่ามันคือคลาสอะไร พวกเรากำลังทุ่มเทกับการทำงานอย่างเต็มที่สำหรับการอัปเดตคริสต์มาส อ๋อ โอเค ถ้าให้เดานะ ยังไงก็ต้องมีต้นคริสต์มาสต้นใหญ่ๆต้นหนึ่งแน่นอน แล้วก็เจ้ากวางน่าจะเป็นเปลี่ยนเป็นกวางเรนเดียร์ปะน่าจะมีจมูกแดงอะผมคิดว่านะ อันนี้เดาเลยเดาจากประสบการณ์เลย เดี๋ยวเขาจะส่งแมมมอสมาให้เราจับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ส่งส่งมาแบบนี้เหรอ เฮ้ยลองจับแมมมอสดูก็ไม่ต้องใช้อาหารทุกคนดูดิ ตัวละฮิตตัวละฮิตเลยอะสบายๆอะไรอย่างนี้ โอ้แล้วจับได้ถึงสองร้อยตัวเลยเหรอ ดูดิ ดูบนขวาดิทุกคน ทุกคนได้รับแมมมอสหรือยัง ได้แล้วครับเป็นมินตัวเบอเริ่มเลยเนี่ย เพียบไปหมด เดี๋ยวจะมีพายุฝนเพชรหล่นลงมาอีกสิบนาที ก็นี้แหละคือสิ่งที่ผมรอคอย <laughs> วันหลับวันนอนมาก็เพื่อสิ่งนี้แหละ ทุกคน พายุฝนเพชร เพชรฟรี โอ้เดี๋ยวแอดมินเขาจะส่งเป็นอ่าราชาบอสลัทธิยักษ์โอ้โหผมเรียกสครบเลย เอาเป็นลัทธิยักษ์แล้วกัน เมกาเมกาแปลว่ายักษ์อะเนาะ เออเขาบอกให้ลองใช้แมมมอสในการสู้กับมันดูอ่ะได้ได้ได้แอดมินได้เลย ผมใช้แค่แมมมอสแล้วกัน อุ้ยมาแล้วทุกคนแอดมินเสกมาแล้วโอเคยี่สิบสี่ทับสามสิบยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบมาแล้ว โอ้ยยักษ์ว่ะยักษ์ว่ะตัวมันเริ่มเลยแมมมอสลูกพ่อไปลุยลูกไป เฮ้ย <laughs> โอ้ยเชี่ย แล้วมันเตะไปโอ้โหเตะกูลอย ทำไมมันโหดแท้วะโอ้โหหมุนหมุนเป็นลูกข่างเลยนี่ของแท้ว่ะ โอ้โหไม่ไหวเอ้าแล้วแมมมอสไม่กัดเราไปยืนบนหัวแมมมอสทุกคนอะไรอ่ะ อ๋ออ๋อเออแอดมินเขาก็รู้ว่ามันยืนอยู่บนหัวแมมมอส เขาบอกว่ามันมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นเนี่ย <laughs> นี่มันแก้ปัญหาเฉพาะหน้านี่ว่ะ โอ้โหแล้วก็มันเหยียบบนหัวแมมมอสกันเลยเนาะ อ๋อแอดมินเขาจะกะแบบเออเดี๋ยวให้แมมมอสควิดไงแต่ว่า ไอ้บอสเนี่ยมันดันไปอยู่บนหัวแมมมอสแทนมันเลยควิดไม่ได้ เออเดี๋ยวเขาส่งปืนแอดมินมาให้ก็ไอ้ปืนแอดมินเราก็มีแล้วอะเดี๋ยวเรายิงทิ้งไปเลยดีกว่า <laughs> ตรงนี้แอดมินเขินแน่นอน ทุกอย่างมันไม่เป็นดังแผนหรอก ทุกอย่างมันไม่เป็นดังใจหรอกแอดมิน อาจจะมีผิดแผนกันบ้างเนาะคงจะโดนสดโอ้โห <laughs> เพื่อนเราโดนเตะนะ <laughs> แต่เราแต่เราโดนเตะหนักกว่าปะ เราโดนเตะทีนี้ลอยเกินไปถึงอวกาศเลยอะ รอบก่อนอะ <laughs> เอาไปย่างไฟเลยแล้วกัน ตุ๊กตายักษ์กำลังจะมาถึง อ๋อตุ๊กตากวางแล้วเหรอ ตุ๊กตากวางนี่มันมาทุกคลิปเลยหรือไงวะเนี่ย <laughs> โอ้ยไงมาทุกรอบเลย แต่มันก็น่ารักอยู่นะทุกคนว่าไหมมันน่ารักมากเลยเนาะ เออให้ให้แอดมินเขาได้ขายของเถอะ ฝนเพชรกำลังจะตกหนีไม่กี่นาทีนี้เฮ้ยมาแล้ววะเวลาเรารอคอย เอาเฮ้ยเอาช้างผมช้างผมไปไหนอะ แอดมินแอดมินช้างหาย อะไรทุกทุกคนกลับมาที่แคมป์ไฟ โอเคอยู่ที่แคมป์ไฟแล้ว แล้วแล้วก็ถึงเวลาที่เรารอคอยสักทีหนึ่ง มาแล้วว่าฝนเพชรว่าทุกคน แอดมินบอกเพชรกำลังจะหล่นมา รอบนี้ได้กี่เพชรวะเนี่ย ขอเยอะๆเลยได้ไหมอุตส่าห์อดหลับอดนอนไปทั้งทีหนึ่ง ไหนตกไปยังไหนตกไปยัง เพชรปรากฏที่ค่าย มาแล้วหนึ่งสองสามตอนแรกมีเท่าไหร่อ่ะตอนแรกมีสองร้อยเจ็ดสิบสี่ป่ะ เออตอนแรกมีสองร้อยเจ็ดสิบสี่ เอ้ยสองร้อยเจ็ดสิบหกเออสองร้อยเจ็ดสิบหกรอบแรกได้สิบ ก็จะฝนมันยังไม่หยุดเลยนะ เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วทุกคนมาอีกแล้ว เท่าไหร่อ่ะจะได้เท่าไหร่อ่ะสองร้อยเก้าสิบเอ็ดกับสองร้อยเก้าสิบสามเก้าห้าเก้าหก โอ้ยยี่สิบเมตรแล้วว่ะทุกคนตอนนี้ยี่สิบเมตรละ คุ้มแล้ววันนี้คุ้มแล้ววะ <laughs> อุตส่าห์อดหลับอดนอนมาตอนนี้คุ้มแล้วว่ะ อะไรอ่ะ อ๋อ ฟิลเอ็กต้า ขอบคุณสำหรับที่มาเข้าร่วมพวกเราโอ้ยปีปีมีเพิ่มไปสามเม็ด หนึ่งสอง สามอ่ะสามอยู่ไหนวะ โอเค เรียบร้อย โอเค ตอนนี้ได้มา สองร้อยเก้าสิบเก้า เม็ดโหแอดมินแจกหนักจริงว่ะรอบนี้ ปกติเขาให้แค่สิบถึงยี่สิบเองวะ รอบนี้ให้ยี่สิบสามเลยนะ มีแถมให้ด้วย โอเค แล้วอีเวนต์ก็จบลง ตอนนี้ผมนั่งไล่ tame สัตว์ตาม map อยู่ ตอนนี้ tame มาได้แล้ว สี่สิบหก ตัว ก็เลยมีทั้งกระต่ายแล้วก็หมาด้วย แต่ผมว่าจะลอง tame แบบให้ครบทั้ง map ไปเลยดีกว่า ร้อยกว่าตัวอยากรู้มันจะเป็นยังไง โอเค แล้วตอนนี้ผมก็ไล่ tame มาทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตัวแล้วนะครับ ตอนนี้คือ lag มาก ทั้งฝนตกทั้งแบบดูดิ spawn เกิดกันเป็นร้อยตัว โอ้โห lag โคตรๆ โอเค ได้หมีแพนด้ามาตัวหนึ่ง ร้อยสามสิบหกละ ร้อยสามสิบเจ็ดแล้วทุกคน ร้อยสามสิบแปด หมาอีกสองตัว สามเก้า สี่สิบ หายนิดนึง สี่สิบเอ็ด โอเค ก็ผมวิ่งรอบ map แล้วครับ ไม่มีแล้วอ่ะ ก็มีอยู่แค่ประมาณนี้ ร้อยสี่สิบเอ็ด ตัว โอเค เดี๋ยวลองมาบู๊กับลัทธิดูดีกว่า ไปเลยฝูงสัตว์ของเรา ร้อยสี่สิบเอ็ด ตัว โอ้ย คอมระเบิด คอมระเบิด ทุกคน คอมระเบิด โอ้ย lag lag โคตร lag โคตรโคตร เรียบร้อยผมค้างไปแล้ว ไม่น่ารอดว่ะ คอมผมก็ไม่ได้กากนะเนี่ย แต่สัตว์ร้อยกว่าตัวมันก็ไม่ไหวว่ะ เรียบร้อย <laughs> มาพังคอมตัวเองเล่นซะงั้นแหละ ไม่มีอะไรทำมาพังคอมตัวเองเล่น ไปขยับได้แล้วนิดเดียว ขยับได้แล้ว โอ้โห lag โคตร lag โคตรโทรผมว่านะ โทรศัพท์ของเพื่อนค้างไปแล้วบ้านอะของเพื่อนค้างไปแล้วบ้านอะ <laughs> โอ้ยไม่ไหวว่ะร้อยกว่าตัวร้อยกว่าตัว โอเคครับ ยังไงก็เดี๋ยววันนี้ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน ก็อีเวนต์นี้ก็สนุกมากเลย แล้วผมก็ค่อนข้างชอบไอ้ขลุ่ยอันนี้มากๆเลยด้วย คือผมชอบเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วไง ดูดิทุกคนหมีน่ารักไหม เออ นี่ผมถ้ามีอย่างนี้นะ ใน map ทั่วไปนะ map ปกตินะ ได้หมดคือได้หมดเลย <laughs> มันคงไม่มีหรอก มันคงจะโกงเกินไปแหละ โอเคไงวันนี้ผมขอไป เอ้ย ยังไม่หมดนี่ว่า เอ้ย เราจะลืมคลาสใหม่ไปได้ยังไงล่ะ มีสองคลาสใช่ไหมเดี๋ยวมีคลาสอะไรบ้างอะ คลาสแรกจะเป็น เป็นอะไรอะมันคืออะไรอะอ๋อ มันคือคลาส Brute มาอ่านว่า Brute ใช่ไหมอ่านว่า Brute แหละ คลาส Brute เลเวลหนึ่งคือจะมีโล่มากัน damage ใช่ไหมเออ โล่ป้องกัน damage แล้วโล่สามารถยั่วยุศัตรูได้ด้วย อ๋อ มันสาย taunt มาเนี่ย เออ สายบู๊ว่ะสายกันว่ะสายกันว่ะ เลเวลสองหลังจากที่เรายั่วยุศัตรูได้สำเร็จ เราจะมีพลังป้องกันมากขึ้นเหรอ อ๋อ มันจะลด damage ลงประมาณสองวิ แล้วก็เลเวลสามโล่ให้เราได้รับจะเป็นโล่ obsidian แล้วสามารถอ่าเปลี่ยนอะไรอะเราสามารถมี shockwave ได้ก็น่าจะเหมือนพวกค้อนป่ะแบบแรงระเบิดกระแทก แล้วอาชีพต่อไปเป็นอาชีพ Explorer คือนักสำรวจ ก็จะมีมาเอามีอะไรมีเข็มทิศแล้วก็มีแผนที่มาให้ เลเวลแรกเราสามารถได้รับ speed speed boost เราสามารถวิ่งเร็วหลังจากที่เราเคลียร์หมอก อ๋อ หลังจากเราเติมไฟเสร็จแล้วเหรอใช่ไหมน่าจะใช่นะ แล้วก็เลเวลสองเอ้ยไม่ใช่เลเวลสองในบรรทัดที่สองคือ อ่าเราสามารถมอง map ได้ไกลขึ้น ดูรัศมีแผนที่ได้ไกลขึ้น แล้วก็บวกสองกระสอบ เออ มีสองกระสอบ โอ้คนดีนะ น่าจะดีกว่านักปล้นป่ะแบบเนี้ย นี่นักปล้นก็ตกงานเลยดิ เลเวลสองคือ อ่า ถ้าคุณอยู่ห่างจากไฟนานเท่าไหร่ เราจะหิวช้าลงเท่านั้น เฮ้ย อันนี้ก็ดีนะ เหมือนเป็น camper เลยป่ะแบบนี้ หิวช้า แต่ยิ่งสำรวจไกลก็จะยิ่งหิวช้าด้วย อ๋อ มันมันคือเอาหลายๆคลาสผสมกันไปะเนี่ย อ่า ส่วนเลเวลสามคืออะไรมองเห็นหีบผ่านกำแพง แล้วก็เปิดหีบเร็วขึ้น เฮ้ยทำไมความสามารถมันดูคุ้นๆวะ <laughs> โอ้โห โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็คลาสใหม่นักสำรวจมันก็เหมือนแบบ เอาหลายๆคลาสมารวมกันปะ เออ ก็นักสำรวจของแท้เนาะ ก็อาจจะมีคนชอบเล่นก็ได้ เดี๋ยวผมไปมารีวิวที่หลังนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เออ อันนี้ไปจริงแหละ